จงคัดและอ่านค่ะ ผออีผี ฝออีฝี และทออีธีค่ะ เราไปเริ่มคัดเลยนะคะ คัดผออีผีก่อนนะคะ จิ้มม้วนขึ้นข้างบนค่ะ เดินลงมาค่ะ เดินขึ้นครึ่งบรรทัดนะคะ เดินลง แล้วก็เดินขึ้นให้เต็มบรรทัดค่ะ ผอผึ้งนะคะ ต่อไปสระอี จิ้ม เดินไปข้างหน้าค่ะ เดินถอยหลังโดยการโค้ง ยกตั้งเสาค่ะ นั่นนะคะ กลมๆ เดินลงมา เดินขึ้นไป เดินลง เดินขึ้น จิ้ม เดินหน้า โค้ง ถอยหลังค่ะ ตั้งเสาค่ะ ผอ อี ผี ม้วนกลมๆ เดินลงมา เดินขึ้นไปอีกครึ่งบรรทัดค่ะ เดินลงมา แล้วก็ให้เต็มบรรทัดค่ะ จิ้ม เดินหน้า เดินถอยหลังโค้งๆ เด็กๆไม่ยกมือนะคะ เวลาเขียนผอผึ้งค่ะ จิ้มเดินถอยหลัง ยกมือตั้งเสาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผอ อี ผี ต่อไป มาคัด ฝอ อี ฝี ฝอ อี ฝี เดินลงมาเดินขึ้นไป เดินลงมาเดินขึ้น หางจะยาวเหนือบรรทัดนะคะ จิ้มเดินไปข้างหน้า โค้งๆ ถอยหลัง ตั้งเสาค่ะ ฝออีฝี เสร็จแล้วค่ะ ฝออีฝี ต่อไป ทออีที ทออีทีจะจิ้มตรงกลางกลางบรรทัดนะคะ แล้วก็เดินลงมา เดินถอยหลัง เดินขึ้นไป โค้งโค้ง สระอีเหมือนเดิมค่ะ ทออีที จิ้มตรงกลางบรรทัดค่ะ เดินลงมาค่ะ แล้วก็เดินถอยหลัง เดินขึ้นไป โค้งโค้ง จิ้มเดินหน้า โค้งโค้งถอยหลัง ทออีที เรียบร้อยแล้วค่ะ ทออีที อ่านนะคะ คัดเสร็จแล้วก็ต้องอ่าน ฝอ ขอโทษค่ะ ผออีผี ฝออีฝี ทออีที วันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะเด็กๆ
Da da da.